สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 23 มกราคม คศ 2023 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นะครับนำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตานะครับใจถึงพึ่งได้จัดมวยดีราคาถูกที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันในเวลา 18.15 น.เป็นต้นไปนะครับช่อง JKN 18 ยิงสดถึงบ้านท่านในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่2นะครับก็จะถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่ในเวลา 20.30 น.เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยก 168 นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆนะครับขอแนะนำเลยที่พักยก 168 นะครับมวยพักยกระบบออโต้ราคาเดียวกับสนามมวยเวทีมวยนะครับมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกออกตัวได้ตลอดนะครับการเงินมั่นคงฝากถอนไวผมการันตีนะครับแล้วก็พิเศษสุดนะครับสมัครวันนี้เข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีนะครับพร้อมรับเสื้อสุดเท่ไปเลยฟรีๆ1ตัวนะครับแล้วก็แถมร่วมกิจกรรมทายมวยสเต็ปลุ้นรับอีก 10,000 บาททุกสัปดาห์นะครับกดสมัครที่ ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือทักถามรายละเอียดใน ลิงก์ด้านล่างนี้ครับกับแอดมินเราครับบริการ 24 ชั่วโมงนะครับเป็นมวยพักยกระบบใหม่มั่นคงปลอดภัยครับผมการันตีนะครับก็แอดมาเลยนะครับสมัครเข้ามาครับวันนี้มีโปรโมชั่นมากมายนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติ9ชนิดนะครับไม่ขมไม่ฝาดให้ความรู้สึกที่แตกต่างขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปจัดซื้อจัดหากันได้นะครับ ไม่เสียเวลาครับเราไปดูมวยคู่ที่1ในรายการศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านกำปั้นทองช.5 พยัคฆ์นะครับวันนี้เจอทางด้าน2พยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับชกกันในพิกัด106 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านกำปั้นทองช.5 พยัคฆ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 106.2 ลดไป 0.2 ส่วนทางด้าน2พยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับชั่งน้ำหนักได้ 106.8 ลดไป 0.8 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกและก็ ประวัติของทางด้าน สองพยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับก็เป็นนักชกจากสมุทรปราการนะครับเป็นหลานชายแท้ๆของเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์และก็พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นะครับเป็นลูกพี่สาวของพันพยัคฆ์และก็เขี้ยวพยัคฆ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นสายเลือดมวยโดยเฉพาะนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องครับดักศาสตร์แข้งแทงเข่าเหลี่ยมตัวดีอาวุธหลากหลายวันนี้ได้ลอยได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นสองพยัคฆ์ยูว่าบูมเด็กเซียนนะครับส่วนสไตล์การชกของนั่นกำปั้นทองช5พยัคฆ์นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าเหลี่ยมหักเทดีอาวุธหนักอาวุธแรงและก็เก่าเก๋าเกมกว่าครับมะละกอช5พยัคฆ์เป็นคนดูแลนะครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายช5พยัคฆ์อยู่กับเสียชัยคุณพัชรินมีจันทร์นะครับหรือชายสุโขทัยนะครับ สำหรับฟอร์มหลังของด้านกำปั้นทองช5พยัคฆ์นะครับก็ชนะคะแนนทางด้าน บางคาน้อยล่มเกล้าสนุกเกอร์เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2565 ที่กองทัพอากาศดอนเมืองและก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านพุทธน้ำดื่มหมี 77 เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2565 ที่ตะวันนาบางกะปินะครับนี่คือ 2 ฟอร์มหลังของด้านกำปั้นทองช5พยัคฆ์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านสองพยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับก็2ฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนทางด้านวันผู้ใหญ่สทวินัยเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2515 ที่ราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกสภาเพชรสิงห์สมัยในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2566 นะครับที่วิกหมอชิดนะครับนี่คือไฟล่าสุดของทางด้านสองพยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับที่ทำการฟิตซ้อมที่ค่ายบูมเด็กเซียนครับอยู่กับน้องบูมเด็กเซียนนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมชอบเก่าเก๋าเกมชอบมวยฝีมือครับผมออกไปที่ทางด้านกำปั้นทองช5พยัคฆ์นะครับจัดไปอย่าให้เสียครับไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับมาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับวันนี้เจอกับทางด้านโชคดีแม็กจันดีนะครับมวย เจ้าบ้านนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด114 ปอนด์นะครับสำหรับเมื่อเช้านี้ทางด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับชั่งน้ำหนักได้ 115.2 ลดไป 1.2 นะครับส่วนโชคดีแม็กจันดีนะครับชั่งน้ำหนักได้ 114.4 ลดไป 0.4 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกและก็ประวัติของทางด้านโชคดีแม็กจันดีนะครับหรือจำหลัดขาแป้งหรือเดือดอกลำดวนนะครับ เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็มาซ้อมที่ สอสมหมายนะครับ ก็ถือว่าแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ ก็อยู่กับเสี่ยแม็กจันดีนะครับ สไตล์การชกของด้านโชคดีแม็กจันดีนะครับ เป็นมวยจังหวะฝีมือเตะต่อยหนัก เตะซ้ายต่อยซ้ายปล้ำดี แข็งแกร่งแข็งแรง มีศอกเก่าเก๋าเกมครับ นี่คือสไตล์การชกของทางด้านโชคดีแม็กจันดีนะครับ ส่วนสไตล์การชกของทางด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียน หรือพิมพ์นิยมศูนย์กีฬาวัดเกตนะครับ เป็นนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซ้อมที่ค่ายบูมเด็กเซียนนะครับ เป็นมวยเข่าอาชีพ เปิดเกมเตะขาต่อยหมัดล็อกตี มีเข่ายัดไส้ แล้วก็เก่าเก๋าเกมเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือสไตล์การชกของทางด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับ สำหรับฟอร์มหลังของทางด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับ ก็ชนะคะแนนทางด้านปะตักหินปากบางคาข้าวเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2565 ที่อ้อมน้อย แล้วก็เสมอกับทางด้านยอดดอยแก้วสำริดเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2565 ที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับ นี่คือ 2 ฟอร์มหลังของทางด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านโชคดีแม็กจันดีกันบ้างนะครับ ก็แพ้คะแนนทางด้านหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนา เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 ที่กองทัพอากาศดอนเมือง แล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับ มาชนะคะแนนทางด้านทศกัณฐ์ช้างนครศรี เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2565 ที่อ้อมน้อยครับ นี่คือ 2 ฟอร์มหลังของทางด้านโชคดีแม็กจันดีนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับ ผมชอบความไวและก็เข่าในเหนียวแน่นของทางด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับ เข่าในอาชีพวันนี้เกาะติดคิดตังนอกได้ในดี มีเข่ายัดไส้ให้เห็นนะครับ วันนี้กันหมัดดีๆ และก็กันศอกดีๆ ผมมองว่าน่าจะเอาชัยชนะกลับบ้านได้นะครับ คู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับ จัดไปอย่าให้เสียครับ ไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านผลพลันชัย หรือแก้วมณีกรีนเปเปอร์ นักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับ วันนี้เจอทางด้านธีรพลบำรุงสิทธิ์นะครับ หรือดีทีลูกบ้านใหม่หรือธีรพลแดงเขาทรายนะครับ สลับคู่มาแทนโอเล่เล็กสอแก่นใจนะครับ เพราะว่าโอเล่เล็กสอแก่นใจนี่ถอนกระทันหันนะครับ วันนี้ชกกันในพิกัด 119 ปอนด์ เมื่อเช้านี้ทางด้านผลพลันชัยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 118.8 ขาดไปจุด 2 ส่วนทางด้านธีรพลบำรุงสิทธิ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 119 เท่าพิกัดพอดีนะครับ นี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านธีรพลบำรุงศิษย์นะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าดีขวางหน้าขำแทงฟันศอกแรงบูดุดันไปปลายมีก๊อกหนึ่งก๊อกสองมีฮึดตลอดนะครับนี่คือสไตล์การชกของด้านธีรพลบำรุงศิษย์นะครับส่วนสไตล์การชกของน่านผลพลันชัยนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมดีหักเทหักพวงมาลัยดีต่อยแรงแล้วก็เป็นมวยที่ยืนระยะมั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านผลพลันชัยนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านผลพลันชัยนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านบางตอพอหลักบุญเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2565 ที่ตะวันนาบางกะปิแล้วก็มาชนะคะแนนทางด้านเพชรปวลิศ TBMG เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2565 ที่จังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนให้กับทางด้านโอเล่เล็กสอแก่นใจที่ราชดำเนินเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2565 นะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านผลพลันชัยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านธีรพลบำรุงศิษย์นะครับก็ชนะคะแนนทางด้านพยัคฆ์จิ๋วกีฬาสปอร์ตเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2565 ที่อ้อมน้อยแพ้คะแนนโอเล่เล็กสอแก่นใจเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2565 ที่ดอนเมืองไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนทางด้านกรุงไทยทีเด็ด 99 เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านธีรพลบำรุงศิษย์นะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านผลพลันชัยนะครับเป็นมวยแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงอาวุธหนักอาวุธแรงมวยฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีหักเทหักพวงมาลัยดีแล้วก็ต่อยหมัดแม่นต่อยหมัดคมไปปลายนี่ยืนระยะดีกว่ามั่นคงกว่าแข็งแกร่งกว่าครับคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านผลพลันชัยนะครับให้ไป 5 ดาวครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรสมหมายสสมหมายหรือหยกเพชรสิทธนายโจ้นักชกจากจังหวัดลำพูนนะครับวันนี้เจอทางด้านยอดศิลาช5พยัคฆ์หรือยอดนักรบพอหลักบุญหรือน้องเอ็ม ลือหินดาดนะครับนักชกจากเมืองโคราชจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ชกกันในพิกัด117 กับ 119 ทางด้านเพชรสมหมายสสมหมายต่อให้ยอดศิลาถึง2ปอนด์นะครับ117 กับ 119 คือตัวแปรนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรสมหมายสสมหมายนะครับชั่งน้ำหนักได้118 ลดไป1ปอนด์นะครับส่วนทางด้านยอดศิลาช5พยัคฆ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 120.8 ลดไป 1.8 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านยอดศิลาช.5 พยัคฆ์นะครับก็เป็นมวยซ้ายเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมสาดแข้งแทงเข่าปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันไปปลายมีฮึดตลอดนะครับนี่คือการสไตล์การชกของด้านยอดศิลาช.5 พยัคฆ์นะครับส่วนสไตล์การชกของด้านเพชรสมหมายส.สมหมายนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสาดแข้ง โต้แรงครับหมัดหนักครับรวดเร็วเหลี่ยมเชิงดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรสมหมายส.สมหมายนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านเพชรสมหมายส.สมหมายนะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านเพชรศิลาวออุรชาเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2515 ที่เวทีมวยราชดำเนินและก็แพ้น็อกทางด้านกุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่ในยกที่ 1 เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2565 ที่จังหวัดสมุทรสาครไฟล่าสุดก็ไปชนะคะแนนทางด้านจากดาวเพชรเกียรติเพชรเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสมหมายส.สมหมายนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านยอดศิลาช.5 พยัคฆ์นะครับก็ไปชนะน็อกทางด้านมหาสมุทรนายกกุ้งเมืองเพชรเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2515 ที่ตะวันนาบางกะปิในยกที่ 2 แล้วก็แพ้คะแนนทางด้านซีอุยสิงห์มาวินเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2565 ที่จังหวัดสมุทรสาครแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนทางด้านโทมะคูโรดะครับนักชกจากญี่ปุ่นนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นมาเมื่อที่ 3 ธันวาคม 2015 ที่ประเทศญี่ปุ่นครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านยอดศิลาช.5 พยัคฆ์นะครับวันนี้ได้ 2 ปอนด์นะครับผมยังมองว่าลำบากนะครับมวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรสมหมายส.สมหมายนะครับต่อ 2 ปอนด์นี่ไม่ได้ต่อความหนักความแรงไม่ได้ต่อความผิวครับ มวย เพชรสมหมายส.สมหมายนี่ผิวและเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักศาสตร์แข้งโต้แรงๆปั้มตีเก่งแล้วก็มีศอกรวดเร็วหลักเหลี่ยมดีฉลาดครับแล้วก็มั่นคงครับวันนี้ต่อ 2 ปอนด์ไม่ใช่ปัญหานะครับคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรสมหมายส.สมหมายนะครับรวดเร็วทันใจครับแม่นยำฉับไวต้องเพชรสมหมายส.สมหมายครับวันนี้ จัดไปครับอย่าให้เสีย 5 ดาวครับคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับขอท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยนะครับสวัสดีครับ